อยากจะดึงดูดเงินความสำเร็จเข้ามาในชีวิตมากขึ้นทำตามนี้ครับ คุณจะต้องจัดตำแหน่งของตัวคุณ จิตใจของคุณและพลังงานของคุณ ให้อยู่ในระนาบเดียวกันกับสิ่งที่คุณต้องการดึงดูดเข้ามาครับ วันนี้คุณอยากจะได้อะไรครับ เงินก้อนใหญ่นะความสำเร็จที่ใหญ่มากขึ้น คุณจะต้องจัดตัวเองให้มีพลังงาน ความคิด ความเชื่อ มีพลังงานสูงเท่ากับสิ่งที่คุณอยากจะดึงดูดเข้ามาครับ หน้าที่ของคุณคือจัดตำแหน่งพลังงานให้เหมาะสม และเลิกยุ่ง และเลิกรบกวนว่าเฮ้ยเนี่ยมันจะได้จริง ๆ หรือเปล่า มันจะเกิดขึ้นจริงๆไหม เลิกที่จะสงสัย เลิกที่จะหวาดระแวง เลิกที่จะกลัวครับ เพราะว่าสิ่งสำคัญคือ คนส่วนมากรบกวนการจัดตำแหน่งของพลังงาน เมื่อเราเนี่ยคิดไปแล้วนะครับ ปล่อยให้เป็นความคิดที่บริสุทธิ์ แล้วก็พุ่งความสนใจ ไปยังสิ่งที่คุณปรารถนาเลยนะไม่จำเป็นต้องสงสัยแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อคุณคิดแต่ว่าคุณสงสัยเท่ากับว่า cancel และตัดรอนครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณจัดพลังงานได้อย่างเหมาะสม ไม่รบกวนและแล้วก็เลิกยุ่งกับการกลัวซะ เลิกยุ่งกับคำว่าเฮ้ยฉันไม่เชื่อซะ เลิกยุ่งกับคำว่าฉันสงสัยซะ คุณจะเริ่มดึงดูดทุกอย่างเข้ามาได้ง่ายมากขึ้น ทุกอย่างเมื่อจัดเข้าที่เข้าทาง อะไรอะไรต่างๆ โชคดี การเงินความสัมพันธ์ที่ดี สุขภาพที่ดี การงานที่ดี ก็จะเริ่มดึงดูดเข้ามาหาคุณได้ง่ายมากขึ้นครับ ใครในที่นี้ get มากขึ้นครับ พิมพ์พร้อมกันว่า get นะครับโอปป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ